ครับผม สวัสดีครับ อยากรู้ต้องลองครับ วันนี้จะมาแนะนำแอป ดีๆครับ 1 แอป เป็นแอปตัวนี้เลยครับ ชื่ออะไรไม่รู้ครับ อ่านไม่ออกนะครับ ก็ เป็นแอปที่สามารถเข้า Line ID ได้ 2 ID ใน 1 เครื่องนะครับ ก็ ปกติแล้ว 1 ID มันจะเข้าได้แค่ 1 เครื่องเท่านั้นนะครับ ก็แต่อันนี้เข้าได้ 2 ID นะครับ ก่อนอื่นเรา โหลดเสร็จกดเข้ามามันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ เข้าแอปไปเลยครับ นี่ครับ นี่ ID ที่ 1 นะครับ ก็ ต่อไปเรามาดูอีก ID หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น นี่ครับ สังเกตได้จากรูปนะครับ ก็คนละ ID กันจริงๆนะครับ นี่ครับ ครับ ต่อไปเรามาลองเล่นเกมกันดีกว่าครับ ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เราก็เข้ามาแอปนะครับ ก็จะเป็น ให้กดเครื่องหมายบวกนะครับ ก่อน เปิดแอปมาใหม่ๆ มันจะเป็นสอนเรานู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับ ก็กดเครื่องหมายบวกเข้าไปครับ นี่ก็กดเพิ่มเติมครับ จะเป็นแอปที่เรามีนะครับ ก็อยากได้แอปไหนก็กดเข้าไปครับ เสร็จแล้วมันก็จะไปขึ้นอยู่หน้านี้ครับ เราเข้าเกมกันเลยครับ สำหรับ ไอ้ที่มันเด้งขึ้นมานี้ไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะเป็นโปรแกรม อะไรไม่รู้ของผมอ่ะ เครื่องผมมัน เวลาถ่ายหน้าจอแบบ ถ่ายหน้าจอแล้วเล่นเกมมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องตกใจครับผม กดตกลงไปนะครับ นี่เข้ามา ID ที่ 1 ครับ จากนั้น ก็ สำหรับ Android นะครับ เครื่องทุกเครื่องมีอยู่แล้วนะครับ ปุ่ม Home นะครับ เดี๋ยวเราก็กดปุ่ม Home ไปครับ แล้วก็ไปเข้าอีก ID หนึ่งนะครับ รอสักพักหนึ่งครับ อาจจะ นะครับ ช้านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ เราก็พับจอพับไปพับมาครับ เพื่อไม่ให้ ID 1 กับ ID 2 นี่ ID ไหน หลุดเนี้ยครับ ไม่อยากให้หลุดก็พับไปพับมา เพราะ ถ้าพับจอนานเกินไป มันจะหลุดนะครับ เข้ามาเสร็จแล้วเราก็ ไป สร้างห้องเล่นได้เลยครับผม เราก็ พับอีกตัวหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าไม่อยากให้หลุดก็ขยันพับหน่อยครับ พับบ่อยๆนะครับ มันจะไม่หลุดนะครับ ก็ สร้างห้องครับ เราก็สามารถเชิญอีกตัวหนึ่งของเรา เล่นด้วยกันได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะเอามาปั๊มนะครับ ก็ คำเตือนนะครับ สำหรับใครที่ชอบปั๊มนะครับ ก็ อย่าไปปั๊มเยอะนะครับ เดี๋ยวโดนแบนครับ อันนี้พูดจริงๆนะครับ มีคนบอกมาว่าเขาโดนแบนนะครับ เพราะว่าปั๊มนะครับ นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมปั๊มวันละแค่6ครั้งเองนะครับ ก็ ปั๊มไปเล่นไป ปั๊มไปเล่นไปนะครับ สลับกันไป รับรองว่าไม่โดนแบนแน่นอนครับผม โอเค เราก็เตรียมตัวปั๊มครับ พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยนะครับ นี่ครับ สามารถเล่นได้จริงๆนะครับ มาแนะนำแอปตัวนี้แบบผมพวกนี้ชอบมากเลยนะครับ มัน แบบสุดๆจริงๆครับ นี่ครับ เราก็ต้องพับไปพับมานะครับ ถ้าเราพับจอไปอีกจอหนึ่ง ไปอีก ID หนึ่งนะครับ อีก ID หนึ่งก็จะเล่นอัตโนมัติทันทีนะครับ มันจะไม่นับเวลาไม่เผื่อเวลาอะไรให้สักอย่างนะครับ พับปุ๊บคือเล่นอัตโนมัติปั๊บนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ไวครับ เพื่อไม่ให้อีกตัวหนึ่งนั้นซื้อเกาะนะครับ ซื้อเกาะหรือซื้อเมืองนะครับ แต่ว่าใครอยากเอาแค่ชนะไม่เอาคูณ5ไม่เอาคูณ3อะไรก็ ปล่อยอีกตัวหนึ่งเล่นอัตโนมัติไปครับ พอเล่นจบตาก็พับไป แต่มันต้องได้เข้าเกมใหม่นะครับ เพราะมันจะหลุดนะครับ ก็แค่นั้นครับ นี่ครับ นะเราพับไปพับมาเราสามารถ กลับเข้าไปกดยกเลิกเพื่อไม่ให้อีกตัวนั้นซื้อเกาะได้แค่นั้นเองครับ ขึ้นอยู่กับเรานะครับ นี่ครับ ก็พับไปพับมาแค่นั้นนะครับ นี่ครับ ถ้าเรากด พับกลับมาทันนะ เราก็จะยกเลิกได้นะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราพับกลับมาไม่ทันก็ หมดสิทธิ์ครับ เนี่ยครับ กลับมายกเลิกก็ยัง ทันอยู่นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเล่นอัตโนมัติทันทีนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำแอปตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปต่อๆไปครับ เรามาดูว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ กดติดตามไว้นะครับ รับรอง ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ